เปลี่ยนไขมันสะสมให้เป็นไขมันเผาผลาญช่วยลดน้ำหนัก รู้ไหมคะว่าการลดน้ำหนักที่ให้ได้ผลต้องเปลี่ยนไขมันให้เป็นไขมันที่ช่วยในการเผาผลาญ ไขมันในร่างกายมีอยู่ 3 ชนิด สีขาว สีเบจ สีน้ำตาล ไขมันสีขาวช่วยเก็บพลังงานสะสมที่พุง ต้นแขน ต้นขา ถ้ามีเยอะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ ไขมันสีน้ำตาลพบมากในเด็กทารกช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดทำให้ร่างกายอบอุ่น ไขมันสีเบจผสมระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาล มารู้จักวิธีที่จะทำให้ไขมันสีขาวเปลี่ยนเป็นไขมันสีเบจกันนะคะ 1. อาบน้ำเย็นหรืออยู่ในอากาศที่เย็น 2. ออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ weight training จะเปลี่ยนไขมันสีขาวเป็นสีเบจค่ะ 3. กินอาหารกระตุ้นไขมันสีน้ำตาล เช่น ชาเยอบ้ามาเต้ พริก น้ำมันมะพร้าว ใครที่อยากเผาผลาญไขมันทั้งวัน ลดน้ำหนัก เปลี่ยนไขมันสีขาวให้เป็นสีเบจค่ะ